Here we go.
กับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยครับวันนี้อยู่กับ Aria's Story part ที่ 2 กันแล้ว หลังจาก part ที่แล้วที่ผมโดนตุ๋นเป็นไก่ต้มเลยนะครับไก่ตุ๋นไก่ต้ม นะครับ ก็ มารู้ความจริงว่าเกมนี้คือเกม Horror ไม่ใช่เกมสดใสน่ารักน่ารักอย่างที่ ภาพปกมันหลอกนะครับ ก็ โดนแกงไปแล้วก็ต้องแกงให้สุดไป I can advance ไปไม่ได้ หมายความไง แล้วต้องทำไงอ่ะอ่านหนังสือเหรอ โอ้นี่ไง ฉันรู้จักเรื่องนี้ Romeo and Juliet มันไม่ควรจะอยู่ที่นี่สิ เฮ้ย อันนี้มันอะไรนะ Hollow อ๋อ อันนี้เป็น Adventure Book Tragedy Comedy แล้วก็ Science Fiction มันควรจะอยู่ Comedy ไหม หรือไม่ใช่ หรือมันควรจะ โอเค วางได้ น่าจะชั้นนี้ถูกแล้ว Tragedy เนี่ยนะ ขอบคุณเป็นล้านเลย คุณผู้หญิง คุณหนู ฉันรู้สึก อะไรอะ ฉันรู้สึก ได้ออกมาจากที่ ชั้นหนังสือนั่นแล้ว เอ้ย หนังสือพูดได้เหรอ เอ๊ะ หนังสือพูดได้งั้นเหรอ มีอะไรผิดปกติงั้นเหรอ คุณผู้หญิง ปกติคือหนังสือมันไม่พูดกันอะ หนังสือพูดไม่ได้ฉัน หวังว่าเธอคงจะไม่รังเกียจถ้าฉันจะถามนะ แต่เธอรู้ไหมว่าฉันอยู่ที่ไหนน่ะ อ๋อ ที่นี่ก็เป็นฮอลเวย์ที่จะต่อไปกับ เชื่อมต่อไปกับ ห้องสมุดอีก2ที่น่ะ เอ้ย ห้อง Two Library ห้องสมุด2ที่อะไร แล้วก็ ในกรณีในครั้งนี้เนี่ย เธอเนี่ยเป็นคนแรกเลย ที่ผ่านประตูนั้นมาได้ มันเป็นอะไรที่มหัศจรรย์มากเลยนะคุณอาเรีย ใช่ นั่นชื่อฉันนี่ ใช่แล้วต้องขอบคุณคุณเลยฉันถึงกลับมาในที่ที่ เป็นของฉันสักทีในที่ที่ถูกต้องแล้วก็หนังสือทุกคนเนี่ยมีอารมณ์เป็นของตัวเองเพราะ เดี๋ยวขอพวกเราขอบคุณคุณ ขอเราขอบคุณคุณหนูนะ ผมเรียกคุณหนูกัน ทุกอย่างพร้อมแล้วคุณอาเรีย โอเค save ก่อนเลย โอ้โห พอเราได้สร้างบันได ที่จะไปทางที่จะทำให้คุณผ่านไปได้แต่ว่า ต้องเตือนหน่อยนะพยายามอย่าตกล่ะ ไม่ต้องกังวล แค่คุณก้าว บนพวกเราแข็งแรงมากเพราะพวกเราเป็นมากกว่า นั้น พวกเราแข็งแรงมากกว่าที่คุณเห็นโอเค โอ้ขอบคุณนะ ระวังตัวด้วยล่ะ ผมจะภาวนาไม่ให้คุณต้องไปเจอจุดจบที่ โหดร้ายเหมือนในหนังสือของผมนะ หนังสือเองมันบอกอะไรวะ เด็กผู้หญิงคนหนึ่งกับ โรซี่อายโรซี่ก็น่าจะโรสอาย ดวงตาสีแดง การละครั้งหนึ่งเนี่ยเขาก็ได้มาเข้าที่ เธอได้มาเข้า ห้องหนึ่ง ก็คือเรา เธอเซอร์ไพรส์กับเสียงที่ได้ยิน นั่นเสียง ผู้หญิงที่อยู่ข้างหลังนั่นนี่ อ๋อเสียงผู้หญิงที่อยู่หลังประตู เธอได้ยืนยันตัวว่าผู้หญิงคนนั้น ก็คือคนปริศนา คนก่อนที่จะเจอ คนก่อนที่เธอเจอนั่นเอง เธอต้องเป็นอาเรียสินะ ยินดีที่ได้รู้จักฉันชื่อ นาเรเตอร์ แล้วก็นี่เป็นหน้าที่ของฉัน เป็นหน้าที่ในการ narrate สิ่งที่จะเกิดขึ้นเป็นยังไงอธิบายสิ่งที่จะเกิดขึ้นกับคุณ อธิบายสิ่งที่จะเกิดขึ้นกับฉัน ทำไมถึงต้องทำอย่างนั้นล่ะ
เอ๋
ก็เพราะว่าฉันเป็นคนบรรยายผมเรียกคนบรรยายกัน ไม่ใช่งั้นเหรอ เธอคงจะสับสนนะ Rosy Eye Girl ต้องเรียกไงวะ แต่มันคงจะไม่เกิดขึ้นเร็วๆนี้หรอก ใช่ไหมผมแปลถูกไหมเนี่ย จุดประสงค์ของเธอก็คือ ผ่านประตูนี้ไปใช่ไหม มันก็คงจะเป็นจุดเริ่มต้นของเรื่องราวนี้แล้วล่ะ เธอผ่านไปเธอก็จะ สามารถผ่านไปได้ อะไรเอาไปดิ Do so you can เธอ จะ ผ่านไปก็ได้ถ้าเธอต้องการ หรือเธอจะอยู่ที่นี่แล้วก็หาทางกลับไปโลกของเธอ เธอจะเลือกทางไหนกันล่ะแล้วตัดสินใจเรื่องราวของเธอเลย Would they advance จะทำอะไรที่มันเป็นขั้นเป็นตอนหรือจะอยู่ที่นี่ ฉันจะ ทำอะไรที่มัน advance กว่านี้ เข้าใจแล้วอย่างนั้นสินะ ฉันมีคำถามคำถามหนึ่ง Favor ความชอบ ถ้าไม่ตาย ได้โปรด อย่าตายเร็วๆ อย่ารีบตายในเรื่องของคุณล่ะ เพราะมันอาจจะทำให้ในเรื่องมันเงียบเฉียบแล้วก็น่าเบื่อ ว่าคุณจบเป็นอย่างนั้นนะ ก่อนที่จะเริ่มนะ อ๋อก็คืออย่าลืมอย่าเพิ่งตายโอเคครับพูดเลยซะน่ากลัวเลย เอาสิไปเลย ขอ save ก่อนได้ไหม โอ้ <laughs> ไม่อยู่แล้ว มีทางเลือกให้กลับปะ กลับแล้วไม่อยู่แล้ว กลับไม่ได้ด้วย ไม่อยู่ไม่อยู่ได้ไหม เธอตัดสินใจที่จะไปขั้น advance เนี่ยเหรอโชคดี ครับ โชคดีค่ะ ไปแล้วจ้า เขาบอกว่าอย่ารีบตาย เอาไงดีเนี่ย Chapter 1โอ้โหเริ่ม chapter 1 Comedy โอ้โห ไอชั้นหนังสือซ้ายสุดจำได้ปะ comedy Trilogy Horror Adventure อะไรอีกอะ มีเด็กผู้หญิงคนหนึ่งเธอได้ก้าวเท้าเข้ามาใน หอสมุดแห่งนี้ เธอเป็นคนเงียบเชียบแล้วก็ ค่อนข้างที่จะเดินอย่างระมัดระวัง แต่ว่าเธอนั้น ค่อนข้างที่จะแบบเป็นคน curiosity แบบยังไงอะแบบ ซีเรียสนิดนึง จริงจังอะ โอ้โหมันตามมาด้วยเหรอ เธอตัดสินใจที่จะ มาที่นี่ แต่ว่าในความจริงแล้วเนี่ยเธอไม่มีทางเลือกต่างหากล่ะ เพราะ หอสมุดแห่งนี้เนี่ยมันใหญ่ เกินกว่าที่เธอจะ อะไร หาได้บนโลกใบนี้ เอ้ยหาได้ในโลกของเธอ ฉันแน่ใจได้เลยว่าเธอจะไม่ได้เห็นหอสมุดแห่งนี้ เอ้ยไม่เคยเห็นหอสมุดแห่งนี้มาก่อน เธอต้อง เอาละ เธอจะได้เข้าใจเดี๋ยวนี้แน่ว่าฉันหมายความว่าไง โอ้ นี่ก็ใกล้ เอ้ย ไม่ใช่ ฉันขอเตือนอะไรบางอย่าง ลืมเตือนอะไรบางอย่าง แล้วก็ในช่วงเวลานี้เนี่ย เธออยู่ใน section ของ comedy ของ library นะ แล้วก็ใน comedy หนังสือ comedy เนี่ย เธอสามารถหา งานอดิเรก แล้วก็ อะไรที่มันเป็นปกติของ อะไรความเป็น entertainment ที่นี่ได้เลย สิ่งที่ entertain แล้วก็แน่นอนว่าที่นี่เนี่ยมันเป็นสถานที่ที่สนุกสุดๆเลย เพราะฉะนั้นขอให้สนุกกับการอยู่ที่นี่ for however เท่าที่จะอยู่ได้เลย ถ้าขึ้นไปข้างบน ยินดีต้อนรับสู่ Comedy World สถานที่ที่ จะทำให้คุณสนุก ในหอสมุดแห่งนี้ เวล นั่นคือสิ่งที่ฉันชอบพูดล่ะ มันเป็นอะไรที่แบบ disgustful แบบ แต่ยังไงก็เถอะฉันก็ มีโอกาสได้ต้อนรับคนที่มาอยู่ที่นี่สักทีนะ แล้วก็ฉันก็อะไรอะไม่ได้ทำอย่าง and I can even do help ก็คือไม่ได้ทำด้วยความตั้งใจของตัวเอง มีบางอย่างผิดปกติ งานของฉันเนี่ยก็คือ ต้อนรับคนที่มาเยือน ที่นี่ แล้วก็โชว์ แต่ว่า ฉันหา Jingle Bell ไม่ได้เลย Jungle Bell Jungling Bell Junkie Ball น่าจะเป็นไอ้ลูกไอ้นี่ครับ ที่ ตลกเล่นอะแบบหมุนหมุน ที่จับแล้วก็ สามลูกอะประมาณนั้น เธอรู้วิธีขว้างบอลด้วยเหรอ โอ้ใช่ นั่นคือความสามารถพิเศษของฉันเลยล่ะ ไม่มีใครไม่รู้เกี่ยวกับการขว้างบอลของ สุดมหัศจรรย์ของฉันอีกแล้วล่ะ ว้าว นั่น แล้ว ฉันอยากจะรู้แล้วสิว่ามันเป็นยังไงอ่ะ มันฟังดูสุดยอดมากเลย ฉันอยากจะเห็นมันจัง ถ้างั้นแล้วก็ช่วยฉันหา ฉันต้องการ jungle เธอช่วยไปหา jungle ball มาให้ก่อนได้ไหม โอเค jungle ball สินะ แต่ขนนกนี่มันคือที่ save เป็นไปไม่ได้เลยที่เราจะไม่ save jungle ball ทำให้ทายนะ ขวาหลายซ้ายอับปรี ขวาไปดีกว่า อะ อะไรอะ แป๊บนึงนะ คือมันหน้าจอเล็กแล้วผมมองไม่เห็น มันคืออุ้ย ดีนะกดเซฟก่อน ถามคำหนึ่ง What the fuck โอ้มันเป็นทางเดียวครับ เปิด เฮ้ยกุญแจ ไม่ได้คีย์โอเค น่าจะใช้อีกห้องหนึ่ง ไปอีกห้องหนึ่งแล้วกัน ห้องนี้แน่เลยที่ใช้ หรือเปล่า ไม่แน่ใจ แต่เราได้ Candy Key มาครับ โอ้โอ ให้กูเปิดเลยปะเนี่ย มี question mark ด้วย ไม่รู้ทำไม ใช้ได้เหรอ เอ้า ใช้ได้เฉย ขอโทษด้วยนะ ฉัน พูดคุยกับคนตลกเท่านั้น กูไม่ตลกเหรอ เอ๋ yellow สีเหลือง เอ้ย ไม่ใช่ มันต้อง เล่นมุกอย่างนี้ สีเหลือง yellow นี่ นี่คือตุ๊กตา ตัวตลกนะครับ มันให้ความรู้สึกว่ามันเหมือนจะขยับได้ อย่าขยับเด้อ ไหนว่าจังเกอร์บอก ที่นี่ไม่มีชั้นเรียนนะ หนังสือพวกนี้มันอะไรกัน ล้อเล่นนะนี่ก็เป็นครั้งสุดท้ายแล้ว ฉันจะให้อะไรอะให้เงินของฉันแล้วกัน เอานี่ อะไรอะมูลค่าทุกอย่างมัน ราคาทุกอย่างเนี่ยมัน ยังไงอะ ไร้ประโยชน์สิ้นดีนะ อะไรไม่รู้ Lucky number หมายถึง ของ ยกตัวอย่างก็คือวัฒนธรรมก็คือ4เป็น unlucky number นะครับ ซึ่ง ฟังดูแล้วเนี่ยมันดูแบบเหมือนความตาย ใช่ครับเลข4มันเป็นเลขความตายนะครับ ที่ทางฮวงจุ้ยอะไรเขาว่ากันนะ แล้วก็ในอีกมือนึงเนี่ย ก็คือเลขที่13คือโชคร้าย แล้วก็โชคดีก็คือ278น่าสนใจมากเลย เราก็ต้องเล่นตามในเรื่องที่แบบ อ๋อพราย ของขวัญของขวัญสำหรับทุกคน น่าจะใช่ของขวัญไม่ใช่ราคา แค่มีเหรียญเดียวก็สามารถเอาของมาได้เลย ทิ้งเหรียญของเธอไว้สิ และแม็กชีนอยู่ตรงนี้ ว่าเธอจะได้ไง เอาสิ รออยู่ แล้วจะไปหาเหรียญได้จากไหน ฉันได้บอลลูนละ โอ้ฉันได้ candy ฉันหวังว่ามันจะกินได้นะ นั่นเนี่ย เฮ้ยโกรธชะมัดฉันไม่เคยได้ของดีกับเขาเลย นี่เธอคิดว่าไงมั่งฉันควรที่จะ ทำอะไรกับแครอทนี่นี่ ฉันไม่ต้องเอาใส่ปากใช่ไหม ฉันกินไม่ได้นี่ เธอก็รู้ เอานี่ไป ในแครอทเอา แครอทมาทำอะไร จะเป็น magician อยากจะให้ฉันโชว์ที่อะไรไหมอ่ะ อะไรโชว์นะ เปิดมา โอ้มึงให้แต่เลขเขาบอกว่าเลข7เป็นเลขโชคดี7ละกัน เขาจะแหวกให้เราปะเนี่ย โอ้ ขอโทษนะมันที่มันหล่นบนหัวเธอเธอโชคดีชะมัดเลยเธอรู้ไหมเนี่ย ขอโทษด้วยที่ สำหรับของนะเธอสามารถเอามันไปได้เลยถ้าเธอต้องการ มัน ยังไงอะ ฉันอาจจะมีปัญหากับ magic trick ของฉันไม่ครับถ้ากูเลือกเบอร์13กับเบอร์4กูแตก ดีนะเราอ่านมาก่อน ฉันชอบ กระดานหมากรุกมันเป็นเกมที่ฉันชอบมากเลย ไม่มีเหรียญ อุ้ย ทำอะไรอะ นี่คืออะไรอะ เตดคราวโทเมโต้ ฉันอยากจะเห็นความสามารถของเขาจังฉันแบบว่ามันอาจจะสนุกมาก1 วัน ฉันจะไปอยู่บนนั้นสักวันโอเค one day มนุษย์ หยุด อยู่บน stage เวที เพื่อจะโชว์สิ่งที่A lot promise อ่ะฮะ ที่เขาสัญญาโชว์เดี๋ยว ชูเงียบหน่อยเขาจะเริ่มแล้ว ไม่คือฉันไม่โอ้ฉันอยากจะเห็นจังเลยว่ามันจะเกิดอะไรขึ้น ฉันทุกคนทำไงดีเนี่ย ก็ต้องเล่นโจ๊กไม่งั้นตาย อาจจะไม่ดีสักเท่าไหร่โอ้ฉันจำได้เรื่อง ตลกของพ่อของฉันบอกมาน่ะ นั่นอาจจะใช้ได้ก็ได้ ทำไมหนังสือ คณิตถึง ดูไม่มีความสุขล่ะ เพราะว่ามีแต่ปัญหาไงล่ะ <laughs> นี่ได้ยินนั่นไหมโอ้พระเจ้านะโคตรแย่เลยโอ้พระเจ้ามันแย่มากฉันหยุดขำไม่ได้เลย <laughs> เฮ้ยนี่มันนานแค่ไหนที่ฉันไม่ได้ขำอะไรขนาดนี้เนี่ย โอ้โหพวกกูปัญหามากเลยขอบคุณ กูปัญหาได้ไงเนี่ย มันหาเฉย ต้องขึ้นไปเล่นอีกได้ไหม ได้อะไรไหมเนี่ย ไม่ได้อะไรแถมพาเครียดอีก โอ้จะไม่มีหมีนะ ได้อะไรมาไม่รู้ save ก่อน save ก่อน โอเค ห้องนี้ไปไหนเอ้ยห้องมันเปิดนี่ เฮ้ยเดี๋ยวไปขวาก่อนไปขวาก่อน ทางไปต่อแน่นอน ดูซองละ ขวาอุ๊ย กระจก เฮ้ยทำไมเก้าอี้ไม่เหมือนกันนะ สีฟ้าสีแดงสีเขียวสี แดงกลม เธอคุณเห็นสิ่งที่สะท้อน ฮะ เอ๊ะ อันนี้เราผอม อันนี้เราอ้วน อันนี้เราตัวยืด หัวขาดเดี๋ยว อันนี้ไม่ชอบ อันนี้ มันดูเหมือนฉันสามารถผ่านไปได้เลย เข้าไปดิ What หายแล้วคืออะไรอะ หลุมศพ เล็กๆ เขียนว่าอะไร เฮ้ยวันดอกไม้ ผมว่าใช้ได้ที่เราได้มาไง วาง อะ อาจจะเกิดอะไรขึ้นก็ได้ วางไว้ เฮ้ย แม่งไม่น่ากลับไปดูอีกรอบ เธอคิดยังไงกับกระจกพวกนี้ รูปร่างของมันเนี่ยสะท้อนออกมาข้างนอก แล้วข้างในความจริงมันเป็นยังไงกันแน่ล่ะ ในความคิดของฉันเนี่ย ฉันไม่เชื่อหรอกนะว่ากระจกเนี่ยมันสามารถสะท้อน สิ่งที่ เป็นจริง ของคุณมาได้นะ ฉัน ว่ามันไม่ make ฉันว่ามัน make sense มากเลยนะ ที่แบบ ความกล้าที่แท้จริงที่ ไม่อะไรอะคนอื่นไม่สามารถเห็นได้ที่บางอย่างคนอื่นไม่สามารถเห็นได้อ๋อ เธอฟัง คำ แปลกๆจาก ผู้หญิง คำเตือน ก็คืออย่างนี้เหรอ ก็คือฟังอันนี้เห็นไหม สิ่งที่ฉันพูด มันหมายความว่าอย่างนั้นแหละ ไม่เคยที่จะแบบ never just a book by its cover หนังสือไม่ได้ช่วยหรอ แต่มัน ยังไงวะ แล้วโลกนี้อะไรครับมันเป็นหนังสือที่ wonderful แบบมหัศจรรย์มากเลยนะ รออยู่ข้างหลังแล้วก็มีความน่าเบื่อบังไว้ นั่นเป็นสิ่งที่ฉันหวังกับมนุษย์ เธอเข้าใจใช่ไหม เฮ้ย ไอ้กระต่าย อุ้ย มึงเอาอีกแล้วนะกระต่าย มีอะไรไหม ก็คือเมื่อกี้ไอ้ นั่นมันจะพยายามบอกว่าคือกระจกเนี่ยมันสะท้อนตัวตนเราจริงๆนั่นหรอทั้งที่ เราเนี่ยมีสิ่งที่คนอื่นเนี่ยไม่เห็นนะครับ มันมีสิ่งบางอย่างที่คนอื่นไม่เห็นแต่เราเห็นนะครับ มันสะท้อนกระจกเราทุกวันนะครับผมว่ามันก็เป็นเรื่องจริง ที่มันเป็นอย่างนั้นแต่นี่อะไร ชอบ เพลงไหม ช่วย จะเป็นหนังสือช่วยเติม Music Sheet ให้ฉันหน่อย เธอสามารถอ่านแล้วก็ฟังมันใน classic music ได้นะ ไอ้พวกนี้ พวกเครื่องดนตรีเนี่ยมันไม่ฟังฉันเลยอะ แล้วมันปฏิเสธที่จะเล่นด้วยฉันสงสัยจังว่าทำไม ต้องมานั่งถามหาอีกเหรอ ไวโอลิน โอดัต เปียโนอะ ยังให้เขาเล่นเอง แป๊บนึงนะ ก็ไม่มีอะไรที่เราสามารถเล่นได้ จะมีก็แค่เปียโน จะว่าไปน้องอาเรียมันตาสีแดง โรซี่น่าจะ ไอที่โรซี่ที่น้องพูดไอ้นั่นเฮ้ย เฮ้ยจะ โอเคเอาเป็นว่าเดี๋ยว ก่อนที่ part มันจะยาวกว่านี้ก็เอาเป็นว่าเดี๋ยว จะพาไปเพียงเท่านี้ก่อนเลยกันนะครับสำหรับใครที่ชอบก็อย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ถ้าไม่อยากพลาดคลิปใหม่ๆก็อย่าลืม กดกระดิ่งกันด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปแล้วเจอใหม่ part หน้ากับ Aria's Story วันนี้ บ๊ายบายครับบ๊ายบาย